โลกของเกมกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และ Darwin's Paradox กำลังเตรียมพาเราเข้าสู่การผจญภัยที่ไม่เคยมีมาก่อนบนเครื่อง Nintendo Switch สอง ในปีหน้า ซึ่งเป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยแบบแพลตฟอร์มจาก KONAMI ที่มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด KONAMI Digital Entertainment Inc KONAMI ได้เปิดตัวเกมใหม่ที่น่ารอคอย Darwin's Paradox ซึ่งจะวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch สอง ร่วมกับ PlayStation สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ห้า Xbox Series X S และ Steam สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า KONAMI ร่วมมือกับ ZDT Studio ทีมพัฒนาเกมชาวฝรั่งเศสพาผู้เล่นไปพบกับดาวินปลาหมึกที่ถูกฉุดออกจากถิ่นที่อยู่และตกอยู่ในโลกที่วุ่นวายของ UFOOD INC ซึ่งกำลังมีแผนอันชั่วร้ายเพื่อครองโลก แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องราวของดาวินไม่ใช่แค่เกมแพลตฟอร์มทั่วไป แต่เป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความท้าทายและเรื่องราวที่น่าติดตามทุกด่านของ Darwin's Paradox จะพาผู้เล่นไปสำรวจสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตชีวาตั้งแต่บ่อขยะที่เต็มไปด้วยหนูบ้าคลั่งไปจนถึงส่วนท้องเครื่องจักรกลที่น่ากลัวของโรงงานผลิตอาหารริมทะเลทำให้ผู้เล่นต้องใช้ความคิดและทักษะเพื่อผ่านพ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปเกมนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นเกมทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานของเรื่องราวที่เข้มข้นตัวละครที่มีสีสันและประสบการณ์เกมเพลย์ที่ต้องใช้ความคิดอย่างมีเอกลักษณ์ซึ่งทำให้ Darwin's Paradox แตกต่างจากเกมอื่น ๆ ในตลาด คำถามที่น่าสนใจคือจะเป็นอย่างไรหาก KONAMI และ ZDT Studio สามารถสร้างโลกของ Darwin's Paradox ให้มีชีวิตชีวาจริง ๆ บน Nintendo Switch สอง คุณคิดว่าเกมนี้จะเปลี่ยนแปลงวงการเกมอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้ เพื่อรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Darwin's Paradox สามารถเข้าชมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท คอนมี ดอท คอม สแลช เกม สแลช ดาวิน อันเดอร์สกอร์ พาราด็อกซ์ และอย่าลืมติดตาม KONAMI และ ZDT Studio บนโซเชียลมีเดียเพื่อรับข่าวสารล่าสุด KONAMI Asia Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอนมี ดอท เอเชีย ดอท เกม ZDT Studio X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็กซ์ ดอท คอม สแลช สตูดิโอ ซี ที ข่าวประชาสัมพันธ์ ติดตามข่าวเกม พี ซี Console เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลน์ ขีดสเตชัน ดอท เน็ต สแลช พี ซี ขีด คอนโซล ขีดเกม อื่น ๆ ได้ที่ Online Station แชร์เรื่องนี้